ห้าสิบวันเลย
ยังไม่ได้ห้าหูน้ำสวยจริง ๆ น้ำโป่งมากโอ้โหโหย
โอ้ยดีดดีมาก อันนี้กี่วันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบห้าวันแล้วมั้ง
อุ้ยสี่สิบห้าวัน
หมอปะเนี่ย
สี่สิบห้าวันเหรอ
จริง ปล่อยเมื่อวันที่
ตัวใหญ่มากเลยนะ
นี่เอง
นี่ชัดกว่านี้
เอาไปดู
เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่
ใหญ่มาก พี่นัทถือให้หน่อยนะ
จะหาไปสองตันกว่าแล้ว
กี่ฮะ
สองตันกว่า
อันอันนี้ปล่อยกี่ตัวคะ
ปล่อยบ่อนี้ปล่อยไปสองแสนห้า
ปล่อยสองแสนห้าเหรออุ้ยมันดีดเก่ง
มันดีดดีดระวังเจ็บเด้อ นี่ อ่า
อันนี้กี่วันนะขออีกที
สี่สิบ สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
นี่
อุ้ยตัวอาเทียบเทียบซองก่อน
อ่ะเทียบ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 ซอง ก็สี่สิบห้าวันจะเนี่ย เนี่ย อย่าดิบอ่า
เฮ้ย
สี่สิบห้าวัน
พี่ตีทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ไปดูบ่อนู้นดิป่ะบ่อนู้นก็ได้ป่ะ
โห
โห
เบลเลอร์เลย
สี่สิบห้าวัน
สี่ห้าวัน
ตับเติบล้างเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงสับหา
กิน กินอาหารสองตันแล้วใช่ไหมคะ
กินไปสองตันแหละ
สองตันแล้ว
ใช้ใช้ตัวนี้แล้วมันกินดุขนาดไหนพี่
ใช่ ก็ผนังมันกินมันก็กินดีนะ มันก็โอเคอะ
สี่สิบห้าวันยังไม่มีขี้ขาวให้กวนใจเลยใช่ปะ
มาดูบ่อนี้ป่ะมาดูบ่อนี้ป่ะ
ใช่ตะคงตะคริวไม่มีเลยใช่ไหมคะไม่มีเลย
ไม่มีอะเลี้ยงอย่างใบพัดแค่แขนเดียวด้วย
โอ้
ไม่มีกำกาม
ใบพายแขนเดียว
โห
ไม่มีกำกามด้วย
ไม่มีกล้ามกราม
ไม่มีกล้ามกรามด้วย
ปล่อย
ขาวล้วน
ข่าวล้นปล่อยกี่แสนนะหนูขออีกที
ปล่อยไปสองแสนห้า
สองแสนห้ากุ้งสี่สิบห้าวัน มันมันหลุดร้อยแล้วไหมเนี่ย
หลุดแล้วประมาณแปดสิบแปดสิบตัว
หลุดแล้วก็ ตัว ตัวตัวเท่ากันกับ
จริงเหรอ
บ่อนั้นใช่ ตัวเท่ากัน
ปล่อยไปเถอะสงสารเขาอย่าจะตายสักชีพ
เออ
ไม่ตายแล้วยังไม่ตาย
อืมไม่มีตะคูตะคริวด้วยไม่มีอะไร
ไม่ไม่
ไปดูบ่อนู้นป่ะเนี่ยบ่อนี้
เลย
โอ้ยกำลังอึ้งอยู่
เพิ่งปล่อยวันเดียวกันเนี่ย
อุ้ยสี่สิบห้าวัน
ตัวเท่ากันกับบ่อที่เราไปมาเมื่อกี้ แสดงว่าตรงเนี้ย ที่เขากินตัวบำรุงโกโกโกก็คือสี่สิบห้าวันห้าสิบวันหลุดร้อยหมดแล้วนะคะแปดสิบตัวหมดแล้วนะแล้วกินอาหารของตัน
โอ้ บ่อนี้กินวันละกี่โลพี่ตี
บ่อนี้กินมื้อละสี่สิบ
มื้อละสี่สิบกุ้งกี่แสนจ๊ะ
มือสี่สิบ
มื้อละยี่สิบวันละสี่
วันละ อ๋อวันละสี่สิบ
อ๋อ
อ่า
จับพี่เอาเลยจ้า
สี่สิบห้าวันเหมือนกันเหรอคะ
เพิ่งปล่อยวันเดียวกัน
อ่าปล่อยวันเลย
เข้า
ลุ้นแล้วนะเนี่ย เข้า
ข้าวดีดด้วยดีดออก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 
โอ้ โอ้ยทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้อะ
อืม
มันอ้วนมากเลย
แต่มันร้อน
อุ้ยโห
อ่าเราเอามาเทียบกับดูสิไซส์เท่ากันหรือเปล่า
อืมมัน
ปล่อยวันเดียวกัน
มันดีดหมดเลย
คนละบ่อเนาะ
อืม
เฮ้ยมันดีดออกหมดเลยอ่ะน้ำจับ
นะคะ มา
นี่
ทีละ
ตัวนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
นี่ ทำไมเจ้าของหยิบง่ายหยิบได้
นี่ว้าน้อง
ตัวเท่ากัน
ปล่อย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 
นี่เสมอเป๊ะ อุ้ย
ปล่อยน้องออกปล่อยน้องไปปล่อยน้องไป
อุ้ย เราปล่อยเถอะ
อืมอืมอืม
แรงดีก็
ใช่
เก็บไว้จับตอนโต
อืม
ตอนนี้ราคาดีด้วยนี่ยังไม่จับเลย
ไซส์เท่ากันหมดเลย
สี่สิบห้าวัน
น้อง
ทำได้ไงเนี่ย
อ่ะปล่อยน้องไป
คือหนูมา
อุ๊ย
พ่อมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์โอ้สุดยอดเลย
โอ้โห
แต่กินแล้วโอเคเลยใช่ไหมพี่
ก็
ซุปเปอร์โต
ก็ดูดีนะ
ก็ดูดี
สองบ่อปล่อยวันเดียวกัน ไซส์เท่ากัน
คือเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้กินดุขนาดนั้นแต่มันกินได้ไม่
กินดี
เออ มันกิน มันกินอย่างเงี้ยดีกว่าที่ไปกินดุอีกถ้ากินดุ
กินได้เรื่อย
อ่าใช่
กลัวมันจะไปไม่ถึงนี่
ไม่เวอร์อาหารด้วย
เออ
ๆ กินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆแล้ว
บ่อนู้นกินวันละร้อยยี่สิบโล
บอไหน
บ่อใหญ่
ๆละร้อยยี่สิบโล
โอ้
วันละร้อยยี่สิบโล บ่อใหญ่อะบ่อพี่สาว แต่กุ้งปล่อยวันเดียวกันสู้นี่ไม่ได้ นี่ใหญ่กว่า
ไม่ได้เหรออ้าวเขาไม่ได้กินเหรอเขาไม่ได้กินซุปเปอร์โต
ไม่ได้
อ่า
แล้วเขาหลุดร้อยยังจ๊ะ
น่าจะ
ยังเหรอ
ใกล้เคียงอ่ะ
ใกล้เคียงเหรอแต่ว่าเล็กกว่าเรา
แต่ไม่ไม่ตัว
ร้อยต้นต้น
แน่นอนใช่ปะ
ฮะ
แต่เล็กกว่าเราใช่ไหม
เล็กกว่าเล็กกว่า เขาปล่อยวันที่ห้าเราปล่อยวันที่สี่
เอาแล้วปล่อยแล้วปล่อยวัน
ปล่อยก่อนวันเดียว
เราปล่อยเขาเขาปล่อยวันที่สามเราปล่อยวันที่สี่
เดียว ปล่อยก่อนวันเดียวแหละ
อ๋อวันเดียวแหละ
เออ
แต่ของเราของเราใหญ่กว่าแล้วนะคะ
ซุปเปอร์โตนะคะ สี่สิบห้าวันน่ะ
สี่ห้าวัน
ห้าวันแปดหน้าหน้าแปดแปดสิบตัวโลแล้ว
สี่ห้าวันเนี้ยสี่วันเนี้ยสี่หก
เห็นตัวแล้วยังคิดว่าโม้อยู่เลยนะ
แล้วดีดออกจากยอแบบตุ๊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 บ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
ต้นปีอะไรปีปลายปีต้นปีเนาะ
แต่ตอนนี้คือหกสิบตัวสองร้อยแล้วนะพี่
โอ้ยยกดูใหม่ป่านนี้ไม่เต็มอีกเลย
จริงเหรอมัน
แป๊บเดียวก็เข้าแป๊บเดียวก็เข้า
คือเวลาเราอันนี้คือเราล่ออาหารไว้เหรอพี่หรือว่าไง
โอ้ย
ก็เพิ่งล่อเมื่อกี้นะมันหมดยอก็ย่อให้มันมา
อ
อ๋อ คือืล่อรอเราไว้
ม
ถึงว่า
เออ
ใช
อาหารเต็มยอเล่ย หนูขอไปดูอีกรอบได้ปะ
แป๊บเดียวก็เข้าเป๊ะ
อยากรู้ว่ามันแบบเข้ายาวขนาดนั้นจริงปะคืออันนี้ตื่นเต้น
ถ้ามาเช้าเช้าๆอ่ะ ถ้าช่วงเช้าๆอ่ะรอช่วงมันอาหารชุดเย็นรอบเย็นในระหว่างเนี้ยมันหมดรออาหารนะโอ้โหว่างเลยเต็ม
เต็มเลยเหรอคะ โหอยากเห็นตอนนั้นมากเลยอะ
ต้องเช้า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 ๆนี่เต็มอะ
มาเร็วเขาล่ออาหารให้เราดูนะเนี่ยเยอะ
โหเต็มเลย เยอะมาก
นี่นี่ขนาดแบบว่า อันนี้ซูมไหมคะโอ้ไม่ไม่เหลือละ
สี่สิบห้าวัน
ไม่เหลือเรา
นี่ไปตัวบำรุงซูเปอร์โก อืม
โอ้ยสี่สิบห้าวันได้ยังไงก่อน
ลูกกุ้งไม่จำเป็นเลยตังค์นะ
ตัวละกี่ตังค์นะคะ
นี่ปล่อยตัวห้าตังค์เอง
โอ
ห้าตังค์
้
ห้าตังค์
ตัวละห้าตังค์เท่านั้น สี่สิบห้าสี่สี่สิบห้าวันแปดสิบตัวนะคะ
นี่บอกตัวห้าตังค์ไม่ปล่อยตัวแพงกว่าเขาด้วย
กุ้งตัวห้าตังค์อะ
โห
ไม่ใช่กุ้งแบบแพง
ใช่ไม่ใช่กุ้งแพงเนาะ
แต่เป็นกุ้งห้าตังค์แต่ว่าให้กินอันนี้ตั้งแต่เล็ก
เริ่มกินตั้งแต่
กี่วันจ๊ะจำได้ไหม
กี่วันนะคะ เริ่มปล่อยก็คือ
ยี่สิบ
ตั้งแต่เออประมาณนั้นแหละ
ยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบวัน
ที่โทรไปหามันประมาณเออประมาณนั้นแหละ
ยี่สิบวัน
ประมาณ ตอนโทรไปหาสิบห้า
ประ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ประมาณนั้นโอ้โหเดียวมาก
ประมาณ
ขอบคุณมากพี่ตี
ได้
โหสุดยอด
ฟาดอีกแล้วอ่ะ
เอาปังๆและรวยๆเฮงๆเลยนะคะ
โลละสองร้อยต้องมาละ
ผล ผลที่แล้วบ่อนู้นบ่อลมแข็ง
จ้ะ
กินอาหารไปสองตันกว่า ได้กุ้งสามตันกว่า
โอ
กินสอ้งตันได้กุ้งสามตัน
ได้กุ้งสามตัน
กินสองกินสั่งสองตันหกมั้งได้มาสามตันสามตันนิด
สองตันหก กินสองตันหกได้สามตันนิดๆ FCR ก็คือต่ำกว่าหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งด้วย
สุดยอด ไม่
สุดยอดเลย
อืม
ๆเนี่ยน้ำน้ำขุ่นคักเนี่ยนี่นะว่าบ่อเนี้ยว่าหาน้ำขุ่นเลย
แล้ว เราได้ไซส์อะไร
กินกับน้ำขุ่นเลย
กินกันกินกันดี
แรง
กินดีจัด
ได้ยินอย่างนี้แล้วปลื้มใจมากเลย เอาอีกพี่
ฮะ
ให้รวยไปทุกรอบเลย
โอ้